สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่ชัชพี่น้ำอีกหนึ่งคลิป วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าคือ
มือสอง
ประมาณว่าลงทุนน้อยแต่กำไรงาม
อ่า
เราจะพามาดูสินค้าที่แบบว่าสำหรับมือใหม่อยากแบบว่า ไม่รู้จะขายอะไรในช่วงโควิดแบบนี้ใช่ไหมลงทุนน้อยแต่กำไรงามก็จะเป็นพวกสินค้ามือสองที่เราจะพาไปดู
เดี๋ยว วันนี้เราพามาที่ร้านของเก่าที่ใหญ่อีกร้านหนึ่งเหมือนกัน
ในเขตนนทบุรี ปลายบาง
<laughs> ใช่ค่ะ
อยู่หลังโรงเรียนวรรัตน์หลังวัดโคนอนชื่อร้านสมบัติของเก่า
อ่า สมบัติค้าของเก่าค่ะ
สมบัติค้าของเก่าซึ่ง เจ้าของก็คือป้าหยวกเราเคยถ่ายไปแล้วแต่ว่า
ก็คือแม่เราเอง
ไม่ <laughs> ก็คือป้าหยวกแหละถ้าเรียกกันทั่วไปก็คือป้าหยวกก็ให้มาดู ร้อยถ่ายดูว่าสินค้ามีอะไรบ้างในร้านของเนี้ย
อ่า
เป็นสินค้ามือสองอะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับว่าลงทุนน้อยๆกับแรงงานชั่งกิโลแล้วไปขายเป็นชิ้น
อ่า ใช่
ประมาณนี้ชั่งกิโลขายเป็นชิ้น โอเคมีเป็นชิ้นด้วยก็คือราคาแบบไอ้นี่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
สมบัติค้าของเก่าครับตอนนี้เราอยู่ที่สมบัติของเก่าแล้ว เราอยู่ในร้านแล้วเนี่ยของก็จะเป็นประเภทนี้เลย เนี่ยอย่างจักรยานเนี้ยอย่างจักรยานอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าใครมาซื้อที่ร้านสมบัติของเก่าหรือร้านป้าหยวกเนี่ย ก็คันนี้100 เดียว100 เดียว เข้าใจป่ะเก้าอี้นี่ จักรยานนี่จะขายอยู่คันเล็กเนี่ยประมาณ100 100เนี่ยเราก็ทำยางเอา100 เดียว200ถ้าคันใหญ่ก็อยู่200 300เนี่ยอย่างนี้เลยนะมีเกียร์ด้วย เห็นไหมครับ100 เดียว200จักรยานเนี่ยแล้วแต่ถ้าอย่างบานหน้าต่างกระจกนี่ก็จะ มีม้าหินด้วย จักรยานอย่างบานหน้าต่างนี่อยู่ที่เท่าไหร่วะ
เขาก็ขายเป็นบานน่ะแหละแต่ต้องถามเจ้าของร้านก่อนว่าบานละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่จักรยานเนี่ย100 เดียว200แค่นั้นเอง
ก็มีหลายอย่างมีพวกเนี่ยพวกรถของเล่นเป็นหนังสือเป็นอะไร
ถ้ารถของเล่นนี่แม่ขายเป็นชิ้นใช่ไหม
ไม่ขาย
ถ้าไม่ขายเป็นชิ้นแล้วพวกนี้ก็คือถ้าเป็นพวกนี้ขายหมดแล้วแต่ใครมาถามราคาก็จะราคาส่งถูกๆใช่ไหม
เออไม่ถูก
ฮะ มีเบอร์โทรหน่อยนะบัตรเบอร์อะไรถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อของหรือว่าเอาของมาขาย
เอาเบอร์แม่เลย
อ๋อเบอร์แม่ ถ้าใครจะซื้อของ
090 89 894 5920
090 090 894 5920ให้โทรมาเบอร์นี้ถ้าใครอยากจะมาดูของประโยชน์ไปขายแต่ว่าแนะนำว่า ให้โทรมาแล้วก็มาดูเลยเพราะว่าถ้าถาม
ขาย เก่าแล้วกีแต่ขวดเก่าๆอ่ะขายหมดนะขวดเป๊ปซี่ขวดอะไรเนี่ย
ฮะ ไหน แล้วเดี๋ยวกันคือเบอร์โทรพยายามอย่าโทรมากเพราะแม่จะเป็นคนขี้รำคาญเพราะฉะนั้นว่าถ้าโทรคือจะให้ดีโทรอยู่ตรงไหนแล้ววิ่งมาดูด้วยตัวเอง แล้วก็ซื้อ <laughs> แม่บอกกวนตีน
น้องก้าวไปขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
คือ ให้วิ่งมาซื้อเองเลยแล้วของมือสองมันต้องดูสดใช่ไหม
โน่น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 
ใช่
มือดูสดสด
จ้าไปถ่ายข้างบนโน่นโน่นโน่นไอ้โต๊ะที่โต๊ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขายหรือไม่ขาย
ไอ้ทองเหลืองอ่ะทองเหลืองอ่ะ
ไปถ่ายอะขายไหม ไอ้แม่อย่างเป๊ปซี่
ถ้ามาสู้ราคาก็ขายไงไปดูเด็ก
อันนี้ขวดเป๊ปซี่อะไร
ฮะ
อย่างเงี้ยสมมติว่าขายได้เท่าไหร่
ทำไม ขวดเหรอ
ขวดพวกเนี้ย
เอาก็10 บาท20 บาทแล้ว
ฮะ10 บาท20 บาทโคตรถูกเลย10 บาท20 บาท เอาไปตั้งโชว์ถ้าใครแบบซื้อไปขายตั้งโชว์นะ
หมายถึงแบบว่าเนอะถ้าไปจัดร้านจัดอะไรแบบเนี้ยเนอะได้เลยนะ
เออ
10 บาท20 บาท
อืม
ลงของเก่าแบบ
ไปตามไปดู
คลิปนี้ตามไปดูแม่ว่าให้ไปดูเลย โอ้โหตายแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อพวกทองเหลืองนี่หรือเปล่า
นี่ภาพสมัยจินซีฮ่องเต้เลยวะเนี่ยแม่ นี่ภาพแม่จินซีฮ่องเต้สมัยเก่านี่เท่าไหร่เนี่ย ตายแล้ว
นี่ไงเครื่องทองเหลืองอะ
อย่างปูเนี่ยปูโชว์เลยเป็นตั้งทับแตกไปแล้วเสียดายจริงๆไหนแม่
โน่โน่โน่
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบ ลองบอกราคาหน่อยหยิบแล้วบอกราคาหน่อย
ไม่ต้องมาคุยราคาอย่างนี้บอกไม่ได้
อ๋อ สมมุติสักสองชิ้นสองชิ้นเพื่อลงคลิปให้เป็นคร่าวๆให้ลูกค้าได้ดูว่าร้านเรามีทองเหลืองอ่ะ สมมุติขันนาค
ไม่มีเงินขันนาคอย่างเงี้ยเฮ้ยขันนาคนี่เป็นหมื่นวะ
เป็นหมื่น
ไอ้เหี้ย
ขันนาคนี่เป็นหมื่น
อันนี้ขันนาคแกะสลักด้วยมือนะ
แกะสลักด้วยมือด้วย
แกะสลักด้วยมือ
สมัยเก่า
ไอ้นี่รุ่นมา100 กว่าปีแล้วนะ
100 กว่าปี
นี่ ขันนาคอันนั้นขันเงิน
ตัวนี้
ขันเงินแท้นู่นนู่นนู่นขันเงินนู่นสีขาวอะ
มังนี้
เอามานี่สิจะได้สว่าง
เนี่ย
นู่นขันเงินข้างใหญ่ๆอ่ะ
อุ้ยนี่ขันเงินจริง
อันนี้ขันเงินแท้โบราณ
แล้วทำไมมันออกเหลืองอะแม่
อันนี้ก็ตีด้วยมือนะไม่ได้กึ่งด้วยเครื่อง
โอ้ตีด้วยมือด้วย
อันนี้มีรอยค้อนเนี่ยเห็นไหมที่ว่าจะไม่เรียบ
อ๋อแล้วใบนี้ก็หลักได้
อันนี้ก็หลักหมื่นเหมือนกัน
หลักหมื่นสำหรับคนเล่นนะแต่ถ้าใครเอาของถูกไปหาพวกน้อง
สำหรับ <laughs>
<laughs> อันนี้สำหรับคนเล่นอย่างถาดขนมนี่มันเก่าเนี่ยมากเลยแม่
อย่างเงี้ยก็เก่า แต่ถ้าว่าถ้ามาดูราคาแต่อันนี้มันของแท้ไงนี่มัน100 กว่าปีแล้วนี่ก็100 กว่าปี
มาดูได้
ขันนาคเดี๋ยวนี้มันมีที่ไหนอันนี้แกะสลักด้วยมืออันนี้ก็ตีด้วยมือ
ช่วงโควิดอย่างนี้ใครจะมาซื้อก็มาซื้อ
อันนี้เขาก็ตีด้วยมือนะไม่ได้ขันกึ่งแบบเครื่องนะ
ถ้าปกติอ่ะปกติขายอยู่ใบละหมื่นเงี้ยถ้าเป็นช่วงโควิดนี่จะลดลงประมาณเท่าไหร่
<laughs> ไม่ลด
เก้าบอก9,000 9,700นะ
9,900
ลด300เลย
ไม่อันนี้นานจริงเพราะมันเป็นรอยค้อนเลยมันเนี่ยจะเป็นรอยค้อนนะ
แม่ว่าจะเป็นรอยค้อนแต่ไม่คงเราคงไม่แกะมาดูคือว่าเขาดูจากรอยค้อนนี่เคาะ
คือมันไม่เรียบมันไม่เรียบ
ขันเงินไม่มีเรียบแค่นั้นเอง
คือขันเงินมันไม่เรียบเหมือนกึ่งไง แล้วก็เนี่ยพันไอ้เขาเรียกอะไรกระโถนปากแต่
อ๋อกระโถนปากตาอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรแม่
นี่ 5,000 อ่ะ
เป็นนาคหรือเป็นอะไร
ธรรมดาแพงไม่เป็นเงินนะเป็นทองเหลืองนั่นแหละ
อ๋อเป็นทองเหลืองกระโถนปากตา
5,000
อันนี้เป็นกระทะทองแดง
เออทองเหลือง
อ๋อกระทะทองเหลืองที่ทำบัวลอย
เออเออ
ทำขนมทำขนม
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้ใบละ1,500เอง
โอ้
1,500เป็นของเก่าขาย
น่าสน
เออ
เพราะว่าเป็นของเก่า แต่ถ้าใครจะไปทำขนมขายไปซื้อของใหม่ดีกว่า
ไอ้นี่ทำขนม
ก็ไปทำโชว์อันนี้ของเก่าไว้โชว์ไง
ของใหม่ก็แบบ ของใหม่ก็แพง
อ๋อของใหม่ก็แพงเหรอ
แพงจะบ้าไงทองเหลือง
มันเป็นทองเหลืองไงมัน
อ๋อรู้แต่ว่าถ้าใครจะเอาซื้อไปเนี่ยต้องไปเก็บโชว์เป็นของเก่าแต่ถ้าใครจะซื้อไปทำขนมเอาของใหม่
ของใหม่ก็แพงเหมือนกันเออ
เออ โหเยอะเยอะโหแม่
อันนี้น้ำหอม
ว่าแล้วลูกปืนเนี่ยไม่เอามาอย่างเงี้ย มีลูกปืนด้วย เอออันเนี้ยอ๋อเป็นเหมือนกัน
เหมือนกันอย่างเดียวกัน
กระทะ
อันนี้เหมือนกันเหมือนกัน
อันนั้นขันเงิน
อันนี้ขันเงินขันเงินนี่นะถ้าราคาอะไร
อันนี้ใบเล็ก
อุ้ยนี่เล่นกันเป็นหมื่นนะเนี่ยถ้าอยู่ในเนี่ย
อันนี้ขันเงินอันนี้โบราณมาก
เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้า
3,000ใบละ 3,000
3,000 อันนี้มาจับไปขายได้เลยเพราะว่าในเว็บไซต์หรือเพจจะขายอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
3,000
ของเก่า
อันนี้แนะนำให้ดู รูปเลิฟนี่ก็มีเก่าๆเยอะเนี่ยมันคงไม่ได้ขายนี่โชว์ใช่ไหมแม่
เฉยเฉย
อ๋อแล้วมีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีนะ
พัดลมไง
อ๋อพัดลมเยอะ
พัดลมพวกนี้จะพัดลมเยอะ นะก็โอเค เมื่อกี้แม่ได้บอกเบอร์โทรแล้วแม่จะไม่ค่อยคุยมาก เดี๋ยวแม่จะรำคาญ ก็โอเคคลิปเราก็หมายถึงว่าเรา มาร้านสมบัติของเก่าเพื่อแนะนำสินค้าที่ว่ามือใหม่กำลังตกงานหรือว่าอยากจะหาสินค้าราคาถูกไปขายก็แนะนำว่าให้เป็นคล้ายๆคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์วัดสวนแก้วแหละแต่วัดสวนแก้วจะหนักไปทางเฟอร์นิเจอร์แต่อันนี้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นหนังสือก็ชั่งกิโลออกไปขาย เป็นเล่มใช่ป่ะ
หนังสือก็จะมีหลายประเภทหนังสือการ์ตูนหนังสือแบบทำอาหารหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอาชีพเก่าของพวกเราก็คือขายของมือสองประเภทนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ แล้ว
แต่ก่อนที่เราจะมาขายรองเท้ามือสองก็
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเราขายหนังสือก็ชั่งกิโลไปโล20 กว่าบาทไปแบ่งขายเป็นเล่มโอ้โหกำไรงามมาก
อืม
ก็แล้วก็ของมือเก่าของมือสองทุกชนิดอะไรเงี้ยก็มาตกลงกันเองของมือสองไม่ตายตัวเพราะฉะนั้นถ้าจะดูมาดูไปทุกวันหรือรายวันอะไรอย่างงี้แล้วแต่วันนั้นมีอะไรใช่ป่ะ
อืมใครอยากหาก็ลองมาดูได้มาจับ
ที่เขารับซื้อมา แต่บอกเลยว่าที่ไม่มีของแม่ว่าขายไปเยอะแล้วก็คือว่าทั้งเหล็กทั้งท่อของเก่าอะไรล้อหมูล้อแม็กมีหมดก็ที่เราถ่ายดูก็คือสินค้าพวกเนี้ยมัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรวะคือต้องมาดูด้วยวันต่อวันไม่ตายตัวไม่ตายตัว
ใช่ อืมเพราะว่ามันได้มาตลอดแล้วก็ขายตลอด
ร้านหนังสือพระ
ไหนดูหนังสือพระ แม่บอกให้แถมอีกนิดนึงให้ดูหนังสือพระ เราจะเดินไปดูหนังสือพระอ๋อหนังสือพระเก่าเลย
เก่าจริงไม่ได้เก่าเล่น
อ๋อเนี่ยคือหนังสือที่ผมบอกว่า บางทีสามารถไปขายเป็นเล่มได้แล้วก็จะมี
ขายในตู้โทรศัพท์ก็มีนะที่นี่ก็เปิดร้านโทรศัพท์
อันนี้โทรศัพท์ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นจะรู้เลยว่าตอนนี้โทรศัพท์พวกนี้มันจะมีราคา เนี่ยโทรศัพท์พวกนี้มันจะมีราคามากซึ่งถ้ารุ่นเก่าๆที่เป็นโนเกียเขามาจับขายเป็นเล่น
โน่นไอ้แบบหิ้วก็มีนะแบบหิ้วอ่ะ
เป็นกล้องที่ถ่าย ไอ้นี่ด้วย
กล้องอะไรกล้องดูดาวอ่ะ
ยุคไดโนเสาร์ที่ถ่าย Jurassic World ว่า
โน่นโน่นที่โทรศัพท์หิ้ววะเห็นป่ะนี่
โทรศัพท์นี่
หิ้วอันใหญ่เนี่ยอันใหญ่รุ่นแรก
อ๋อเปิดได้เปิดได้
แต่โทรศัพท์รุ่นแรกเห็นป่ะ
น้องถือ
แกไม่รู้จักนี่แกไม่รู้จักโทรศัพท์รุ่นแรก
ไอ้นิดนึง รู้อันนี้ อันนี้คือโทรศัพท์เก่า ซึ่งสมัยก่อนก็จะเป็นวงเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมติเก่าๆอย่างเงี้ยแม่ขายอะไร
นะจริงๆแล้วก็ 2,000 3,000 เอง
อ๋อ 2-3 พัน
ตามราคา
แต่บางคนก็บอกเฮ้ยฟังดูแล้วเหมือนแพงจริงๆก็มาต่อรองได้เขาพูดบางที
อ๋อมันต้องขายแพงเพราะว่ามันอยู่หลายสิบปีมาแล้วต้องแพง
เกือบ100 ปีนะ
เออโน่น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 โทรศัพท์รุ่นแรกนะ
นี่โทรศัพท์รุ่นแรกเลย
อันนี้รุ่นแรก
อันนี้วิทยุสื่อสารเปล่า
ไม่นี่โทรศัพท์นายเห็นที่โทรไหมนะ
น้อง
นี่ไมโครเวฟเหรอ
ไม่ใช่ทีวีเนี่ยโชว์หน่อย น้ำหนักผมถือมือเดียวไม่ได้ก็เลยให้เด็กข้างร้านช่วยถือเนี่ย
รุ่นเก่ารุ่นเก่าเวลาไปทำงานหิ้วไป
อ๋อ อย่างงี้ คือขายเพราะความเก่าใช่ไหมแม่
เออ
ไม่ได้ขายเพราะมันใช้ได้
ใช่ใช้ได้แต่มันเก่าใครจะใช้อ่ะ
เราขาย ใช่ถูกต้องสัญญาณไม่มี
ใครจะหิ้ว
แม้กระทั่งทีวี
นี่
โทรทัศน์อันนี้แพงหน่อย
มันเหมือน
อันนี้เปิด
3,000
ไมโครเวฟ
ติดเปล่า
ติด
เปิดติดด้วย อันนี้เป็นสัญญาเป็นรุ่นเก่าเลย
เดี๋ยว
ดูยี่ห้อดินี่
ไม่ใช่ HD นะ
กิโลมีนะบอกกิโลก็มีนี่กิโล
เอ้ยตาช่างโบราณ
แล้วมีตาช่างมีพวกอะไรอย่างเงี้ย กล้อง
ไม่ยัง
คือซื้อไปเก็บอันนี้คือตรงเนี้ยที่ว่ามันราคามันแพงเพราะว่า ซื้อคือไม่ได้ตั้งใจขายแต่ถ่ายดูเฉย
อยู่มานานหลายปีแล้วมันก็ต้องแพงหน่อย
แล้วก็ขายตามราคา
มันไม่เหมือนคนนะ
ไม่เหมือนคน
แก่แล้วไม่มีราคา
เล็กแค่นั้นเนี่ยนะ
แก
แต่ของแก่ ยิ่งอยู่นานก็มีราคาอยู่นะ
นี่
ให้ขายในถ่ายการ์ตูนแต่การพวกการ์ตูนเหมาได้
การ์ตูนเหมาได้แม่ไม่อยากขายเป็นชิ้นคือให้เหมาตีราคามาใช่ไหม
ในถ่าย เออ
นี่การ์ตูนเก่าอะไรเงี้ยตุ๊กตาการ์ตูน
นั่นแหละ การ์ตูนเก่าอ่ะ
คือเหมามาแม่อยากขายแบบเหมาเหมาเพราะว่า มาขายเป็นชิ้นมันเสียเวลาแม่เขาบอก คือเหมามาเนี่ยพวกนี้เหมาได้นะการ์ตูนตุ๊กตุนเก่าของเล่นเก่า
ถ่ายข้างล่างด้วย
ตุ๊กตาเก่าอะไรเงี้ย
ถ้าพัดลมออก ไหนๆถ่ายแล้วให้เห็นชัดๆหน่อยน้ำ
อะไร
การ์ตูนหน่อย
น้ำถ่ายรูปด้วย
คาเมนไรเดอร์
เอาออกมา
นี่แหล่งของมือสองนี่ต้องอย่างนี้มีทุกอย่าง อีกหนึ่งแหล่งขุมทรัพย์มือสองสมบัติค้าของเก่า ลงทุนน้อยแต่กำไรงาม
เนี่ยเปิดตู้ถ่ายให้เขาเป็นหนังสือพระรุ่นเก่า
ก็
อยากรู้เรื่องพระต้องมาหนังสือที่นี่
นี่หนังสือพระอ๋อหนังสือพระน่าจะไอ้นี่ละ น่าจะมีคนรู้ น่าจะมีคนดูอ่ะผมเคย มาหนังสือพระให้เป็นอย่างนี้ หนังสือพระแล้วรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้เขาดูออนไลน์ไง
อืม
นี่คนรักพระอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ก่อนเราก็ขาย
ใช่เมื่อก่อนเรา
พวกนี้จะไม่ค่อย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ดูอะไรแล้วเหรอ
คืออะไร
ออนไลน์หมดอะเดี๋ยวนี้
ไม่
ก็โอเคเดี๋ยวเราไอ้นี่ไปก่อน
ว่าที่จะเก็บไว้อ่ะ
ก็เดี๋ยวเราลาไปก่อนเรามาแนะนำสินค้าให้ดูว่าร้านที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้างแล้วสำหรับมือใหม่อยากค้าขายก็มาดูเอา
ค่ะ
ไม่ได้ของแพงก็ได้ของถูกไปก็โอเคก็ไปจับขายนี่ กำไรดีกว่าทำงานประจำนะทำงานประจำเดือนละ10,000-20,000 แต่กลับมาหาของเก่าไปขายอ่ะแล้วไปตั้งราคาเองเนี่ยโคตรคุ้มเลย
ใช่ใช่ใช่
รวยไปแล้วหลายรายแล้ว
อ่ะ หลายรายรวยไปแล้วบางรายก็เจ๊งไปแล้วก็มี <laughs> โอเคสนุกนะครับก็คลิปนี้มีประโยชน์ด้วยสำหรับ คนที่คิดว่าช่วงโควิดตกงานแล้วอยากจะขายอะไรดีอีกหนึ่งสินค้าที่แนะนำก็
ใช่
ลงทุนถูกกำไรงามแหล่งขุมทรัพย์มือสอง
เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปแล้วนะใครสนใจก็โทรสอบถาม
ทุกชนิด
เมื่อก่อนเนี่
เบอร์ป้าหยวกได้เลย
ดู
ยที่เนี่ยไม่มีจะกินแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีกิน
อะไรนะ แต่ก่อนนี้ไม่มีจะกินแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีจะกิน มุกนะครับให้ฮากันขี้แตกขี้แตน
เจ้าของร้านนี้ก็อย่างนี้แหละ <laughs> ก็โทรสอบถามได้นะ
แต่ พยายามอย่าโทรบ่อยคือโทรครั้งเดียวเราวิ่งมาดูด้วยตัวเองเพราะจะขี้รำคาญมากนะครับผมโอเค ลาไปก่อนพี่ชัชพี่น้ำกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
เพื่อเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป
ถ้าไม่กดแล้วคนดูน้อยเราก็จะทำคลิปนานๆทีแต่ถ้าคนดูเยอะเราจะทำชัว
<laughs> ทำบ่อยๆ
พอดูจบกดเลยพอนึกได้กดลงไปก่อนกด subscribe ไปก่อนกดสีแดงๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย
มีคลิปใหม่ๆเราก็จะได้ดูทันที
พอยอดวิวเราดีเราก็จะได้ตังค์ด้วย ถ้ายอดวิวไม่ดีเราไม่มีตังค์เราก็เดินทางไม่ได้
โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะสวัสดี
โอเค เฮ้ย พูดน่าเกลียดไปวะไม่นะไม่เป็นไรโอเคแค่นี้แหละ ครับแม่บ๊ายบายหน่อย
Every single day, I'm gonna make.